ขณะที่กองทัพเรือนะคะจัดกำลังพลชุดค้นหาและกู้ภัยในเขตเมืองหรือว่า USAR จากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเดินทางจากพื้นที่สัตหีบค่ะเข้าไปดำเนินการฟื้นฟูโรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นการเร่งด่วนหลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ กำลังพลชุด USAR เร่งเข้าตรวจสอบสภาพพื้นที่นะคะสนับสนุนการเก็บกวาดทำความสะอาดแก้ไขระบบพื้นฐานที่ได้รับผลกระทบพร้อมทั้งทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเพื่อให้สามารถกลับมาเปิดให้บริการประชาชนได้อย่างเร็วที่สุดค่ะ โดยกองทัพเรือพร้อมสนับสนุนภารกิจบรรเทาสาธารณภัยและการฟื้นฟูพื้นที่สำคัญเพื่อให้ประชาชนสามารถมารับบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขอย่างเร็วที่สุดค่ะ ขณะที่พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือก็ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรพร้อมเข้าไปตรวจสอบการซ่อมบำรุงให้เฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ลำเลียงเสบียงและอาหารจากครัวพระราชทานส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยโดยจะยังคงทำแบบนี้ต่อเนื่องไปเป็นเวลาสิบวันหรือขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะ ส่วนการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่น้ำท่วมทันทีหลังเกิดเหตุได้ส่งหน่วยซิลรวมถึงหน่วยบินพิเศษนาวิกโยธินหรือรีคอนและหน่วย อี โอ ดี นักทำลายวัตถุระเบิดใต้น้ำรวมกันแล้ว สิบห้า ชุดเนื่องจากบุคคลเหล่านี้เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางและมีความสามารถในการดำน้ำสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยออกมาได้ แปดร้อยหกสิบ คนในจำนวนนี้มีผู้ป่วยเคสฉุกเฉินจำนวน ห้าสิบ คนและเป็นหญิงตั้งครรภ์ สิบห้า คน โดยได้ส่งผู้ประสบภัยไปยังศูนย์พักพิงต่างๆและยังคงระดมกำลังเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าสถานการณ์ในหลายจุดจะเริ่มคลี่คลายลงแล้วเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ นอกจากนั้นนะคะยังได้ส่งทีมแพทย์จากกรมการแพทย์ทหารเรือพร้อมอุปกรณ์การแพทย์ไปส่งตามศูนย์พักพิงเพื่อดูแลผู้ประสบภัยที่มีอาการเจ็บป่วยจัดกำลังหน่วยเคลื่อนที่เร็วรวม แปดสิบ นายพร้อมเรือยาง สิบสอง ลำรถบรรทุกขนาดใหญ่ หก คันพร้อมยานเกราะล้อยางและกำลังพลลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่เส้นทางถูกตัดขาดและมีน้ำท่วมขังค่ะ
ขณะที่ทีมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.จากหลายศูนย์ปภ.เขตทั่วประเทศร่วมกับอสและจิตอาสาผนึกกำลังลุยฟื้นฟูน้ำท่วมหาดใหญ่ระดมเครื่องจักรกลสาธารณภัยทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่น้ำท่วมหาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางหรือบ้านเรือนประชาชนบริเวณถนนเพชรเพชรเกษมหน้าบริษัทอีซูซุหาดใหญ่ซึ่งปภ.ได้นำเครื่องจักรกลสาธารณภัยเข้าพื้นที่จำนวน สิบเจ็ด หน่วยเข้าร่วมสนับสนุนในการเคลียร์พื้นที่เช้านี้ประกอบด้วยรถขุดตักยางอเนกประสงค์จำนวน สาม คัน รถบรรทุกน้ำอเนกประสงค์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรจำนวน สิบสาม คัน และรถบรรทุกน้ำช่วยดับเพลิงขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรจำนวน หนึ่ง คัน ส่วนทางด้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือว่าทสนะคะก็ระดมสรรพกำลังครั้งใหญ่ ปฏิบัติภารกิจ Big Cleaning คืนความสุข เพื่อฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยในจังหวัดสงขลาหลังน้ำลด โดยศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าทสได้จัดพิธีปล่อยแถวกำลังพลณวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อร่วมภารกิจ Big Cleaning โดยมีกำลังพลรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยแปดสิบ นาย ภารกิจในครั้งนี้เป็นการทำความสะอาดและฟื้นฟูพื้นที่เก็บกวาดขยะและเศษวัสดุต่างๆในบริเวณสำคัญ ได้แก่โรงเรียนเทศบาลสาม โสพลพิทยานุสรณ์และวัดหงส์ประดิษฐาราม วัดคอหงส์เพื่อเร่งฟื้นฟูพื้นที่สาธารณะให้กลับสู่สภาพปกติและสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน
ด้านกองทัพบกนะคะ โดยกรมการทหารช่างก็สนับสนุนชุดผลิตน้ำประปาจำนวน สอง ชุด ตั้งจุดบริการน้ำสะอาดในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อให้ประชาชนมีน้ำสะอาดใช้อุปโภคในช่วงระบบประปาขัดข้อง โดยแต่ละชุดสามารถผลิตน้ำได้ชั่วโมงละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตร ให้บริการทุกวันนะคะ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย และระบบประปาจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ณ สวนสาธารณะหาดใหญ่ประตูสาม และภายในศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สี่ส่วนหน้า ค่ายเสนานรงค์ หากพี่น้องประชาชนที่ต้องการน้ำสะอาดก็สามารถนำภาชนะมารับได้ทันทีค่ะ ขณะที่วันนี้นะคะ นางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็จะเดินทางลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จัดตั้งศูนย์ Fix It Center ห้าสิบ ศูนย์ทั่วพื้นที่ภาคใต้ ให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ประกอบอาชีพ เครื่องจักรกล และรถจักรยานยนต์ของประชาชน ซึ่งได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมและสามารถจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของครัวเรือน สนับสนุนให้ประชาชนสามารถกลับไปประกอบอาชีพได้เร็วขึ้น ในส่วนของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.จะรับผิดชอบล้างและฟื้นฟูโรงเรียนในพื้นที่ เพื่อเร่งให้โรงเรียนสามารถเปิดเรียนได้ทันตามกำหนด และลดผลกระทบต่อเด็กและเยาวชน โดยจะเน้นการทำความสะอาดในห้องเรียน ระบบไฟฟ้า สนาม และอาคารเรียนที่ได้รับผลกระทบค่ะ